ฝากกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดติดตามช่องป๋าโจซิงจิกกันด้วยครับผมนะสวัสดีท่านนะครับนี่พบกับทีมบอลวันนี้ฮะบอลเต็ม3นะครับวันที่7ธันวาคมกันแล้วนะครับส่วนนี้ครับเป็นวันอาทิตย์นะครับวันนี้มี3คู่3ทีมมาจัดให้เช่นเดิมนะครับตรงนี้ก็ลองพิจารณากันดูครับโอ้โหแต่บอกก่อนครับเมื่อวานนะครับเป็นที่น่าเสียดายมาก คัดมาเน้นๆสถิติสวยๆงามๆทุกตัวนะครับเรือน้ำสีเหลืองครับอุตส่าห์มาสวยๆตัวแรกเลยอุตส่าห์ชื่นใจแต่2ตัวหลังนี่คือเลี้ยวนะครับแบบดับอนาถไร้ทางสู้เลยนะครับโอ้โหแบบเนี่ยครับป๋าโจอยากจะพูดเลยลูกกระบวมอยู่ข้างใน บางทีเรามองมันแบเบอร์นะในจากใจเลยเอาจริงๆแต่แม่งดูสิครับทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วทำยังไงนะครับอ่ะโอเคตรงนี้นะครับแต่เมื่อวานในกลุ่ม VP ป๋าโจเห็นนะครับหลายๆท่านนะครับที่ให้แนวทางในกลุ่ม VP โอ้โหขอบคุณมากๆนะครับตรงนี้นะต้องบอกว่าในกลุ่ม VP เนี่ยก็ยังมีหลายท่านเนี่ยที่ยังมีแบบโอ้โหความสามารถเลยดีกว่าเอาจริงนะบางทีนะหลายท่านป๋าโจเห็นในกลุ่ม VP เนี่ยโคตรเด็ดนะครับส่วนใดครับยังไม่ได้เข้ากลุ่ม VP เนี่ยต้องบอกคำเดียวครับว่าทักทายกันได้ครับที่@โจ65นะครับตรงนี้ทางช่องทางเดียวนะครับประมาณนั้นนะครับอยากเข้ากลุ่ม VP จัดมานะครับตรงนี้เอาละครับวันนี้ผมจะไปสามคู่3ทีมครับเริ่มตั้งแต่ฟูลแลมเลยนะครับเจอคริสตัลพาเลซครับคู่ที่2ครับเป็นด้านของลาซิโอครับเจอโบโลญญาคู่ท้ายครับเรอัลมาดริดเจอกับเซลตาบิโก้ต้องบอกกันครับว่า2คู่นะครับจะเป็นเลทเสมออีกหนึ่งคู่ครับเป็นบอลที่ค่อนข้างเก่งในบ้านก็ต้องมาดูกันครับว่าแต่ละคู่แต่ละทีมเป็นยังไงบ้างครับเริ่มต้นกันที่ฟูลแลมเจอกับคริสตัลพาเลซครับเป็นไงบ้างมาดูนิดนึงครับ เจอกันมาทั้งหมดกี่ครั้งเนี่ย10 เกมหลังสุดครับประมาณสัก6 ปีให้หลังต้องบอกว่าฟูลแลมชนะ2เสมอ4แพ้4ต้องบอกว่า2เกมหลังสุดครับพาเลซบุกไปชนะนะครับฟูลแลมถึงถิ่นเลยนะครับตรงนี้ถึง2ครั้งนะครับทั้งพรีเมียร์ลีกและก็ FA คัพนั่นเองครับ ทีนี้ครับมาดูฟอร์มของฟูลแลมหน่อย นะครับฟูลแลมใน5เกมเป็นยังไงครับชนะ3แพ้2แพ้เอเวอร์ตันครับแพ้กับแมนซิตี้ล่าสุดเลยแบบสุดมันครับโหโดนนำถึง5ประตูแต่ก็ไล่ไปถึง 5-4 ก็สุดมันกันนะตรงนี้นะต้องบอกว่าเดือดมากนะครับสำหรับฟูลแลมกับแมนซิตี้ครับเกมล่าสุดแล้วก็ในบ้านนะครับตรงนี้นะครับของฟูลแลมเองนะครับชนะ3แพ้2แพ้กับมินิคุกกี้ครับนะดาร์บี้แมตช์ครับแล้วก็แมนซิตี้ไปนั่นเองครับนี่คือฟอร์มของฟูลแลมในบ้านนะครับใน5เกมก็ถือว่าไม่แย่ครับเพราะแพ้ทีมใหญ่นะครับตรงนี้ทีนี้ครับมาดูฟอร์มของพาเลซหน่อยปราสาทเรือนแก้วนะครับชนะ2ครับเสมอเกมให้กับไบรตันและแพ้2เกมกับแมนยูและสตาร์บุกครับนี่คือฟอร์มของคริสตัลพาเลซครับโดยเกมสุดเนี่ยชนะได้ของเบลลี่มานะครับเม็ดหนึ่งนั่นเองครับส่วนเกมเยือนครับชนะ3แพ้2ครับแพ้กับสตาร์บุกกับอาร์เซนอลเบนคุกกี้นั่นเองครับนี่คือฟอร์มของคริสตัลพาเลซโดยภาพรวมครับไม่ได้แย่นะพาเลซบอกเลยไม่ได้แย่นะครับต้องบอกว่าใช้ได้ฝีมือดีนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับน่าสนใจครับเรื่องของอันดับคะแนนครับต้องบอกครับวันนี้ฟูลแลม15นะแต่เจอคริสตัลพาเลซครับอันดับ5แต้มห่างกันค่อนข้างเยอะพอสมควรครับมัน6แต้มก็คือ2เกมพูดง่ายๆทางด้านฟูลแลมมันแพ้เยอะไปหน่อยครับแพ้7เกมครับแต่พาเลซแพ้แค่3เกมครับก็เลยอันดับ5ไปนะครับตรงนี้ก็ไล่บี้เชลซีไปนะครับทางด้านของคริสตัลพาเลซถ้าที่เขาชนะครับเขาจะแซงเชลซีอันดับ4แต่ถ้าเกิดฟูลแลมชนะครับเขาจะขึ้นมาแซงหลายอันดับเลยนะครับตรงนี้โอเคทีนี้ดูราคาครับ <coughs> โอ้ย วันนี้นะครับชนได้เลทเสมอนะครับให้ท่านดู2ฝั่ง สวยๆนะครับตรงนี้เปิดครับกับไหลซึ่งแฮนดี้แคปไม่ได้กระดิกไปไหนนะครับตรงนี้บอกเลยว่าไม่ได้กระดิกไปไหนครับตอนแรกก็-10ครับแต่ตอนนี้ครับลดลงมาอยู่เจ้าบ้านทั้งหมดนะครับวันนี้ค่อนข้างตรงตามสูตรรูเตี๋ยวบอกตรงนะครับตรงนี้เลยชนเลทเสมอนะครับถือว่าทางด้านเจ้าบ้านจะไม่ดีหรอกก็จริงเหอะแต่วันนี้ครับเขายืนพื้นให้เจ้าบ้านเป็นหลักนั่นเองครับเอาละฮะอยากให้ท่านเห็นแล้วจากราคาเปิดราคาไหลราคาหน้าเสือเป็นไงดูครับ มาครับที่ราคาหน้าเสือนะครับตัวแรกเลยอังกฤษพรีเมียร์ลีกครับฟูลแลมเจอพาเลซ 5 ทุ่มครึ่งชนมาแล้วครับนี่เจ้าบ้านปอเยอะต่อปอเลทครึ่งเม็ดไม่ต้องคิดเยอะ1คูณ2ครับยืนพื้นหน้าบ้านครับนะตอนนี้เวลานี้4-5ทีแรกครับยืนพื้นหน้าบ้านครับเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ก็จะบอกคำเดียวครับเลทเสมอปาโจครับอยู่เจ้าบ้านเป็นหลักไว้ก่อนนะครับเลทครึ่งเม็ดอยู่ฝั่งไหนเลือกฝั่งนั้นซึ่งอันนี้ปาโจเนี่ยอาจจะบอกหลายๆท่านนะที่ดูคลิปตรงนี้นะ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะไม่รู้มีท่านหนึ่งครับพิมพ์มาที่แอดของป๋าโจครับแอดเนี่ย @joe65 เนี่ยนะครับบอกป๋าโจว่าวันนั้นคู่ระหว่างน้องไมค์กับกัดบัตรบังเอิญเขาบอกว่าถ้าใครตามป๋าโจหมดเนี่ยอาจจะโดนก็ได้แต่บังเอิญเขาดูราคาครับเขาดูราคาจังหวะที่ช่วงของกัดบัตรมันไหลมาเป็นราคามีราคาครึ่งลูกอยู่ฝั่งกัดบัตรเขาเลยเลือกวันนั้นเขาเลยอิ่มไปนะครับป๋าโจบอกทุกครั้งครับเช็คราคาอีกรอบก่อนเสมอนะครับเช็คราคาอีกรอบก่อนเสมอด้วยความดีจากป๋าโจจิตเพราะว่าป๋าโจบอกแล้วว่าสิ่งที่ป๋าโจให้ไปราคามันยังวิ่งไปวิ่งมาอยู่แต่ว่าตรงนี้คือ แนวทางและหลักการให้ท่านเนี่ยได้พิจารณาก่อนในช่วงต้นแล้วท่านไปปรับเปลี่ยนปรับปรุงครับในช่วงเย็นได้นั่นเองฮะโอเคนะครับพอเข้าใจกันเนาะนี่คืออีกหนึ่งเทคนิคครับที่ท่านเนี่ยควรจะต้องจดและจำและนำไปใช้นะครับตรงนี้นะโอเคนะครับตรงนี้เดี๋ยวเสมอนะครับชนมาจะบ้านต่อปอเยต่อปอครับราคาคือเม็ดตอนนี้อยู่ฝั่งฟูลแลมป๋าโจคงเลือกใครไม่ได้ครับระหว่าง เนี่ย คู่อื่นแล้วนะครับก็เป็นตัวอื่นนะก็คือต้องเรียกฟูลแลมของเจ้าบ้านฟูลแลมไปก่อนนะครับคือเรทมันค่อนข้างดีแหละเอาจริงตอนนี้อยู่ฟูลแลมแต่ช่วงเย็นอาจจะอยู่ทางด้านของพาเลตก็ได้อย่าลืมนะครับตรงนี้สำคัญนะครับเช็คราคาอีกรอบก่อนเสมอสนใจครับสนใจอยากเข้ากลุ่ม VP ทักทายป๋าโจครับ @jo5 ครับตรงนี้นะนี่ก็หมดตรงคอมเมนต์เลยครับเอาละครับมาคู่ที่2กันเลยดีกว่านะครับตรงนี้เนาะ คู่ที่2ครับเป็นนักอีที่ซีรีอาครับระหว่างลาซิโอเจอกับบอลญาเที่ยงคืนตรงคู่นี้เป็นยังไงผลงานดีไม่ดีแค่ไหนมาชมพร้อมกันครับอ่ะมาดูครับ10เกมหลังสุดครับต้องบอกว่าบ้านใครมันดีกว่า ลาซิโอชนะ4เสมอเกมแพ้5ครับไม่ได้ขี้เหร่กันเท่าไหร่ครับต้องบอกมาขายมันมีครั้งเดียวครับลาซิโอในบ้านแพ้ไป 1-2 เองครับตรงนั้นก็คือบ้านใครบ้านมันนะครับเท่านั้นเองนะฮะ4-5 ปีหลังเนี่ยต้องบอกว่าแข่งบ้านใครก็คือบ้านนั้นชนะเอาง่ายครับลาซิโอเองครับดูผลงานครับดูภาครวมเห็นไหมในบ้านแข่งเห็นไหมในบ้านชนะ3เอ้ยอันนี้นะ5เกมที่ผ่านมาชนะ3แล้วก็แพ้2และการแพ้แม่งแพ้นอกบ้านนะแต่ในบ้านแม่งชนะหมดเลยเห็นป่ะนี่แหละในบ้านลาซิโอแข็งแกร่งนะครับตรงนี้มาดูครับฟอร์มในบ้านเป็นไง5เกมเป็นไงไม่แพ้ใครเลยครับชนะ4เสมอเกมนี่คือฟอร์ม ลาซิโอนะครับจากกรุงโรมในบ้านแล้ว4เกมสุดครับเก็บ clean sheet ได้ทั้งหมดแม้กระทั่งยูเว่กายาลีเลเช่และเอซีมิลานเองครับโอ้โหไม่ธรรมดาส่วนโบโลญญาเองครับก็ไม่ได้หมูเหมือนกันนะครับตรงนี้5เกมแพ้เกมเดียวกับคอมมูนิเซ่ครับ1-3ครับและชนะ4เกมนี่คือฟอร์มของโบโลญญานะครับส่วนทางด้านเกมเยือนครับก็ไม่แพ้ใครเช่นเดียวกันครับชนะ4เสมอเกมกับฟิออเรติน่าครับก็ถือว่าทั้งคู่ค่อนข้างจะสูสีกันมากๆนะครับคู่นี้เราจะบอกเลยเห็นไหมครับแต้มอาจจะดูห่างกันนิดหน่อยนะครับแต่คะแนนนะครับดูครับ24กับ18ก็ได้บอกเกมแพ้ลาซิโอช่วงต้นมันแพ้เยอะไปหน่อยเองนะครับมันก็ถึงมันเป็นราคามันถึงได้เป็นแบบนี้แต่ที่ลาซิโอคือว่าเก่งทีมหนึ่งนะอีทีฟ้าขาวแห่งกรุงโรมและทีนี้ครับเรื่องของราคาก็น่าสนใจครับคล้ายๆคู่ตะเกียแหละ นะครับดูที่ราคาเปิดก่อนกับราคาไหล เปิดนะครับประมาณ-10อ่ะเฉลี่ยแต่พอไหลปุ๊บครับดูท่านดูเด็กลายเป็นขาวยิ่งกว่าขาวอีกเป็นบวก10อยู่แล้วอันเนี้ยคือว่า rate ที่ดีจากที่มันท่วมขึ้นมานะครับตอนแรกราคาขึ้นอย่างนี้แต่ตอนนี้มันวิ่งลงมาอย่างนี้แสดงว่าเขาเชื่อมั่นครับเจ้าบ้านอาจจะต้องมีภาษีดีกว่าแต่ท่านอย่าลืมเช็คราคาทุกครั้งเสมออย่างที่ป๋าโจเคยเตือนท่านไว้แล้วนะครับเอาละครับมาดูราคาหน้าเสือกันดีกว่า มาครับสำหรับคู่ที่2เนาะลาซิโอเจอโบโลญญาครับที่คืนตรงเนาะ rate เสมอครับชนมาสกอร์สูงแค่2เม็ดนะครับ90นาทีของทางด้านของแฮนดิแคปครับ1คูณ2เนี่ยยืนพื้นครับลาซิโอเจ้าบ้านต่อปอนะครับเยือนต่อปอราคาครึ่งเม็ดอยู่ฝั่งใครเราเลือกฝั่งนั้นนี่คือเรทเสมอตำนานป๋าโจครับมองไม่ได้ยากนะครับกว่าจะคิดได้สูตรนี้ครับหลายๆคนไม่เคยรู้ด้วยซ้ำนะครับแต่ป๋าโจเอามาเผยแบบง่ายๆฟรีๆนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแรงสิ้นนะครับตรงนี้เราให้เป็นแนวทางและเป็นความรู้ซึ่งกันและกันครับเรามาแชร์ไอเดียกันได้นะครับของแบบนี้นะครับบางทีอาจจะมีผิดถูกบ้างไม่ได้ปกตินะเพราะลูกกลมๆอยู่ข้างในเราไม่ได้เตะเองนะครับตรงนี้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือมันต้องมีนัยยะบางอย่างครับสำหรับการที่เขาเปิดมาแบบนี้ซึ่งวันนี้ครับเด็กเสมอเนี่ยป๋าโจก็มองว่าค่อนข้างแข็งเลยอะเรทหนึ่งนะครับตั้งแต่ทำมานะครับค่อนข้างแข็งมากๆด้วยแหละเอาจริงๆครับมันมีมาถามว่ามีแพ้ไหมมีไม่ได้แบบว่าพูดว่าโอ้ยของมันดี 100% หรอกมันไม่มีหรอกครับอะไร 100% 100% แม่งบ้านะครับแต่ว่าเราสิ่งหนึ่งคือหนึ่งของเราเป็น guideline และแนวทางครับในการคัดในการเลือกได้ง่ายขึ้นและเปอร์เซ็นต์ที่มันสูงขึ้นเท่านั้นเองนะครับโอเคคู่นี้นะครับป๋าโจขอเชียร์แล้วกันลาซิโอครับเพราะ rate มันเป็นแบบนี้ก็ต้องเชียร์ตามสูตรรูเตียวเสี่ยวรูดาของป๋าโจกันต่อไปนะครับโอเคมาถึงคู่สุดท้ายนะครับดูคู่นี้จบท่านไม่ไปไหนที่บ้านนอกมีแจกกันเหมือนเดิมคู่ท้ายครับบอกเลยขวัญใจ ตัวทำ มานี่มานี่มานี่นะครับประมาณนั้นคู่นี้จัดไปนะครับเรอัลมาดริดครับเจอกับเซลตาบิโก้ครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับวันนี้จะไล่โค้ชอย่างไอ้นี่หรือเปล่านะครับแต่ที่แล้วก็กดไปเยอะนะเอ็มบัปเป้โคตรเก่งมาดูครับวันนี้เรอัลมาดริดครับในบ้านแข็งสุดๆเดี๋ยวให้ดูมาดริดเองเจอเซลตาบิโก้ครับชนะ9เสมอเกมไม่เคยแพ้เลยใน4ปีหลังสุดและ10ครั้งที่เจอกับเซลตาบิโก้ครับไม่เคยแพ้นะเสมอเกมล่าสุดแค่บอลถ้วย คิดเอาแล้วกันถามใจเธอดูนะครับตรงนี้เอาละครับมาดูเรอัลมาดริดครับใน5เกมครับก็ต้องบอกว่าชนะ2เสมอ3เกมเสมอนะครับเอาดูเอานะครับประมาณนี้นะครับหาหมูตัวกันได้แต่ในบ้าน10เกมหยิบมาให้ดูชนะรวดในเบอร์นาบิว เบอร์นาบิวครับต้องบอกคำเดียวครับโหดร้ายสำหรับทุกๆทีมที่มาเยือนไม่ว่าจะเป็นทีมไหนๆแชมเปี้ยนลีกอย่างมาร์เซย์อย่างยูเวนตุสที่นอกลีกมาก็ยังตาย ในลีกเองครับบาร์เซโลนาก็แพ้นะครับนะดูดีๆครับทีมใหญ่ๆตายเรียบบอกเลยนี่คือเบอร์นาบิวนะครับต้องบอกคำเดียวนี่คือเบอร์นาบิวครับโอกาสชนะ 100% นะครับจาก10เกมนะครับแต่วันนี้นะครับเขาชนะหรือเปล่า หรือชนะขาดไม่ขาดต้องมาดูผลงานของผู้มาเยือนอย่างทางด้านของสตาบิโกครับสตาบิโกเองครับไม่ชนะชนะเกมเดียวดีกว่าแค่อาราเบสครับและมีเสมอล่าสุดครับแซนแอนดรูนะครับบอลถ้วยไปแล้วก็แพ้3เกมในบอลลีกนะครับตรงนี้นะฮะก็ต้องดูกันไม่แพ้3เกมบอลลีกแพ้2เกมบอลลีกแล้วก็แพ้ด้านของบอลถ้วยครับให้กับรัดกาดไปนะครับตรงนี้ก็ถือผลงานเนี่ยกาท่อนกระแท่นเจอมาดริดไม่ต้องพูดถึงกันเหนื่อยแน่นอนต่อให้เกมเยือนครับจะทรงเหมือนมันทรงดูดีครับชนะ3เสมอเกมแพ้1ก็จริงแต่ว่าวันนี้เจอมาดริดเนี่ยผูกพีแพ้แน่นอนนะครับและอันดับตารางคะแนนครับไม่ต้องพูดถึงครับเมื่อคืนบาร์เซโลนาชนะไปแล้วด้วยนะครับมาดริดเองก็ต้องการคว้าชัยนะครับเพื่อไล่บี้ทางด้านของบาร์เซโลนาเนาะแล้วก็หนีไม่ได้เอาครับสตาร์บิโก้วันนี้ครับบอกจริงโดนแน่นอน มากน้อยไม่รู้แต่มาดริดน่าชนะแน่นอนนะครับอันนี้คือ มันเห็นอยู่แล้วเอาง่ายๆดูทรงก็รู้ครับเบอร์นาบิวแม่งโหดจัดนะครับชนะขาดไม่ขาดไม่รู้แหละเราต้องมาลุ้นกันเม็ดที่2นั่นเองครับแต่ในเรื่องของราคาวันนี้ดูครับนี่ลูกครึ่งควบ2แม่งชนะ 2-1 เราตายเต็มเอาจริงชนะเม็ดหนึ่งเราตายเต็มมันชนะ 2-0 เราได้ครึ่งเม็ด ถ้าชนะ 3-0 เราจวบเต็มคิดว่ามาดริดวันนี้จะถล่ม 3-0 ไหมถามใจเธอก่อนนะครับดูที่เรทราคาก่อนนะครับแฮนดิแคปครับ ถ้าเป็นราคาลูกครึ่งควบ2ครับก็จะปัจจุจะวงให้ทีละสเต็ปนะ ให้ดูก่อนนะครับในช่วงต้นก่อนว่าช่วงแรกราคาเป็นยังไงนะครับอยู่ฝั่งไหน <coughs> เจ้าบ้านเยอะกว่าลูกครึ่งควบ2ถ้าเป็นลูกครึ่งล่ะ ก็จะบอกครับอยู่เจ้าบ้านเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมแต่พอราคาไหลขึ้นมาครับไม่ใช่ ลูกครึ่งควบ2ครับมันชนที่-10วันนี้ในกรณีง่ายครับท่านเลือกนะมันมีเหตุผลอย่างนี้ไอ้ราคาแบบนี้ 1.75 ใช่ไหม ในกรณีเดียวครับที่ท่านอยากจะเต็มคือ3เมล็ดเท่านั้นถูกไหม2เมล็ดได้ครึ่งนะครับได้ครึ่งเดียวนะครับท่านคิดเอาว่าวันนี้มาดริดจะชนะหรือเปล่าชนะขาดหรือเปล่าในกรณีที่อยากจะเต็มครับคือต้อง 3-0 นะ 3-0 เท่านั้น 3-0 เท่านั้นนะครับมันก็ไม่แย่ขนาดใช่ไหมกับการประเทศบอกว่าไอ้บาร์บิวมันคงจะชนะได้ถึง2เมตร3เมตรเว้ยแต่มาดูราคาหน้าเสือครับ คือสุดท้ายแล้วนะครับทางด้านของสเปนครับเรอัลมาดริดชุดขาวครับเจอเซลโกประมาณตี 3ตรงลูกครึ่งครบ2ครับสกอร์สูงที่3ครึ่งครับลูกครึ่งครับราคารองลงมาลูกครึ่งลูกครึ่งครับราคารองลงมา สิ่งหนึ่งตอนแรกกับป๋าโจนะเอาดูคู่นี้สิ่งหนึ่งที่ป๋าโจนะอยากจะ อธิบายนะครับอย่างแรกเลยนะครับท่านลองสังเกตราคาถึง3เสียมนี้ก่อนอันนี้คือราคากลางถูกต้องไหมลองลงมาครับก็หนึ่งสเต็ปก็คือลูกครึ่งลองลงมาจากลูกครึ่งครับลูกครึ่งลูกครึ่งสิ่งที่น่าสนใจครับคืออะไรครับป๋าโจอธิบายครับลูกครึ่งครบ2ครับ98 ลูกครึ่ง 7-8 ลูกครึ่ง 6 5-6 ซึ่งวันนี้ครับทั้ง3เหลี่ยมราคามันคืออะไรดำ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 นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าชอบมากสำหรับเรทราคาบอลต่อ อธิบายแบบนี้ก่อนมันน่าสนใจมากสำหรับเรทราคาบอลต่อแต่นะครับท่านเช็คราคาอีกทีบางทีอาจจะมีพลิกได้แต่ถ้ามองเห็นเวลานี้ตอนนี้ครับยังไงป๋าโจต้องขอยืนพื้นเรียวมาดริดไว้ก่อนนะครับนี่คืออีกเทคนิคหนึ่งนะครับ3ราคาดำทุกราคาแล้วอีกอย่างหนึ่งครับไม่ใช่ดำอย่างเดียวครับดำดำดำนะครับทางด้านของราคาเหลี่ยมนี้ก็ถือว่าดำทั้งหมด ป๋าโจต้องขอเชียร์มาดริดแหละเอาจริงมันหนีไปไม่ได้ ขาด2เม็ด3เม็ดไม่รู้นะครับแต่ดูเขายิงหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่วันนี้มาดริดในบ้านเบอร์นาบิวคิดดูแล้วกันเจอกันที่ครั้งมันก็แดกทุกครั้งนะครับสำหรับเรียลมาดริดชนะตลอดนะครับป๋าโจบอกว่าวันนี้ครับมันจะสวยเพราะเราก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเราก็เลือกมาแล้วตั้งใจแล้วครับแต่ท่านบอกว่าแม่งทีไม่เลือกนะแม่งโคตรเก่งแต่ทีเวลาเราเลือกนะแม่งสลบเหมือบอันเนี้ยเรื่องจริงนะครับตรงนี้แหละท่านน่าจะพอเข้าใจที่ป๋าโจพูดเนาะแต่ของว่าครับรูปกลมมีหลงไหนครับเลี้ยวมาดริดราคาชุดขาวจัดไปนั่นเองครับโอเคครับ3คู่3ทีมจัดให้แล้วนะครับตรงนี้ท่านพิจารณาดูว่าท่านชอบหรือเปล่านะครับส่วนไหนครับยังไม่ได้เข้ากลุ่ม VIP ทักทายกันมาครับ @โจ65 นั่นเองครับตรงนี้ที่ปักหมุดตรงคอมเมนต์กดคลิกเดียวทักทายป๋าโจได้เลยนะครับโอเคนะครับ3คู่3ทีมที่จบแล้วนะครับสรุปหนึ่งครับตัวแรกครับชอบด้านของ ฟูแลมนะครับเลยเสมอคู่สองครับลาซิโอครับคู่สามครับเรียวออกมาดริดนั่นเองครับเอาละครับถึงเวลาหลายๆท่านรอคอยทิปบอลนอกจัดได้จัดดูนะครับตรงนี้มาดูครับ <coughs> โอ้ยเหมือนจะไม่สบายเท่าไหร่เริ่มไอนะครับจะเจ็บคอด้วย อังกฤษ FA ครับนะครับแบ็กพลูนะครับเจอกับ คาสลีนะครับตรงนี้นะครับแบล็กพูนะครับไม่ใช่แบล็กเพอร์นะชนะ 2-1 ครับบอรอแฮมวูดนะครับบอแฮมวูดนะครับบอแฮมวูดเนี่ยเจอนิวพอร์ตเคาน์ตี้ครับให้เจ้าบ้านชนะ 2-1 เนาะเกตเฮดนะครับเจอกับวอร์ซอครับวอร์ซอชนะ 2-1 นะครับแล้วก็อะไรเนี่ยซอทัลนะครับซอทัลนะครับหรือเปล่าว่า รอสซอลทาวหรือเปล่านะครับเจอกับ แมชฟิลนะครับตรงนี้ไปให้สมมติหนึ่งครับนี่คือ FA ครับของอังกฤษนะครับป๋าโจอ่านไม่ค่อยออกเอาจริงครับภาษาอังกฤษนะโง่ครับป๋าโจนะครับทางด้านของพรีเมียร์ลีกครับไบรตันเจอกับขุนค้อนครับน้องนวลครับจะชนะในบ้านครับ 2-0 ครับฟูลแลมครับจะแพ้คริสตัลพาเลซครับ 1-0 ครับนี่บอลนอกให้แบบนี้นะมาพิจารณาดูครับสกอตแลนด์นะครับแชมเปี้ยนชิพครับสกอตตัวเซลติกครับชนะฮาร์ทแฮมิลตันครับ2-0ครับนี่บอลสกอตแลนด์แดนขี้เมาครับทางด้านของอิตาลีซีรีอาครับมีหมด4คู่ชากอกไกอารีครับจะเสมอกับหมาป่าโรม่าไปครับ 1-1 เคเบเรเซ่ครับจะแพ้นาเดเช่ครับเม็ดหนึ่ง ลาซิโอเอซีฟ้าขาวครับจะเสมอกับโบโลญญา 2-2 ครับแล้วก็นาโปลีครับจะชนะยูเวนตุสครับมาแหลงตูริน 2-0 ครับนี่คืออิตาลีซีอาร์ครับส่วนลาลิก้าสเปน4คู่ครับมีใครบ้างเอลเช่ชนะคิโรนา 2-0 นะครับแหนมประโยชน์เอสปันยอนครับชนะลูดิงราโย 1-0 ครับเรอัลมาดริดชนะชุดขาวครับจะชนะเซลตาบิโก้ครับ 2-0 และคู่ท้ายครับบาเลนเซียเจอกับเซบียาครับจบกันที่1-1เองครับส่วนด้านเยอรมันครับดอร์ทมุนด์เสือเหลืองจะแพ้ฮอฟเฟนไฮม์นะครับเม็ดหนึ่งแล้วก็หัมบูดนะครับตรงนี้นะครับไม่ยอมรับสักทีนะครับเจอเบเมนจบ 2-2 ครับนี่คือทั้ง2คู่ของเยอรมันฝรั่งเศสนะครับโอแซเจอเม็ดนะครับตรงนี้จบ 1-1 ครับแล้วก็เลออัพชนะปารีสธรรมดา 2-0 ครับลอริยองนะครับเสมอลียงนะครับตรงนี้ลงเป็นยิง 2-2 ครับนีสจะเสมออองเช่ไป1-1 ครับนี่ด้านของ ฝรั่งเศสสุดท้ายมาจบกันที่โปรตุเกสนะครับตรงนี้ อาเวคานะครับตรงนี้เจอกับนาซิองนาวนะครับตรงนี้นาซิองนาวชนะเป็น1เอสโตริสชนะโมเรนเซ่ครับ 2-0 แล้วก็เอสเตล่าอามาโดล่าครับจะชนะอารูกาไปนะครับ 2-1 คู่ท้ายครับ ทอนเดล่านะครับที่ทอนเดล่านะครับจะเจอกับปอร์โต้ชนะ 2-1 นั่นเองครับโอเคครับที่มันนอกจัดได้จัดเต็มนะครับใครฟังไม่ทัน stop ไว้และโพสต์ไว้ได้ cap ไว้ได้นะครับตรงนี้โอเคก่อนจากกันไปนะครับสำหรับทีมบอลเต็งบอลสเต็ป3วันนี้นะครับวันที่7ธันวาคมเนี่ยก็จบเท่านี้ครับก่อนจากอย่าลืมครับกดให้ครบ1,000 sub สักทีนะครับป๋าโจกำลังรอช่องใหม่ของป๋าโจที่กำลัง warm ไว้นะครับใครอยากดูช่องของป๋าโจเต็มๆนะครับตรงนี้ช่วยกดตรงนี้ถึง1,000 sub ก่อนเดี๋ยวป๋าโจจะได้ทำช่องของตัวเองสักทีนะครับกดเยอะๆนะครับติดตามกันเยอะๆนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาแล้วสวัสดีครับ